สวัสดีจ้า มาเด้อมากินหมี่กะทินำกันพี่น้องเอ้ย มีกะทิกินอยู่ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮานี่ล่ะ อยู่ป่าอยู่เขานี่ล่ะ กินในป่าในเขามันยังแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ กินอยู่ในเฮือนในซ่านมันบ่ค่อยอยากแซ่บอะนะเขามากินในป่าชมวิวทิวทัศน์ มันคือจังนัวดีแท้ อืม อืม ปลากฐิน มันท่านไปเก็บหน่วยมันมากินอยู่นั่นหน่วยมันยอดก็งามงาม กินไปนำชมวิวไปนำแซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย เส้นหมี่กะทิ โอ้โหยาวคักยาวว่าแท้ อืม อืม แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ยอยู่ในป่าในดง เป็นกินจั่งใดก็แซ่บพี่น้องเอ้ย คันกินอยู่ป่าใดคันกินอยู่เรือนนี่แล้วโลด อืม กินชมวิวทิวทัศน์ อืม อืม ตาแซ่บตานัวเด้อพี่น้องเอ้ย อืม แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้อง เขามาซื้อของก็บ่ปล่อยให้ลูกชาย อืม ไปเก็บผัก เก็บยอดกฐินไปกิน ถามได้บ่น้อหนึ่งสองสามอึ๊บโอ้ยอย่าว่ากันเด้อ โอ้ยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ต้นต่ำๆเบิ่งนี่ ตกแสกๆ หนึ่งสองสามไปเด้อพี่น้อง อึ๊บโอ้ยอย่าว่ากันอย่าว่ากัน นี่ ไปกินกับขนมจีนเนาะคือบ่พอโอ้ย มีแต่แนวกินแนวอยากได้พี่น้องในป่าเนี่ย ดกดก เอาไปกินกับขนมเส้น ยอดอ่อนๆเลย โอเค สิบ่ข้ามข้ามหนทางข้ามถนนอีก เอาจากหยอดสองหยอดก่อนเนาะ สวัสดีค่ะคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าเจอกันใหม่ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลกบ๊ายบาย